ช่วงนี้หนุ่มนิว ชัยพล จะพาไปร่องเรือที่แม่น้ำอิระวดี แล้วต่อด้วยเที่ยวเมืองอังวะค่ะ
วันนี้ดาวกระจายยังคงพาคุณผู้ชมมาทัวร์มันดาเลย์ประเทศพม่ากันต่อค่ะ โดยได้หนุ่มดาวรุ่งมาแรงจากเรื่องจันดารา เคนกระทิงทอง เอ้ย หนุ่มนิว ชัยพลมาเป็นไกด์พิเศษพาทัวร์ค่ะ
เดี๋ยวจะพาพี่เนิร์ดนะครับแล้วก็แฟนๆรายการดาวกระจายนะครับไปล่องแม่น้ำอิระวดีกันครับชมความสวยงามของสองฝั่งแม่น้ำกันครับแม่น้ำอิระวดีถือเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของชาวเมืองมันดาเลย์ก็ว่าได้เลยนะครับสองฝั่งแม่น้ำที่เราเห็นเนี่ยจะเห็นถึงวิถีการดำรงชีวิตของชาวพม่าได้เป็นอย่างดีเลยล่ะครับ
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาขึ้นฝั่งที่หมู่บ้านมิงกุลแล้วนะคะ แล้วเราจะไปเที่ยวไหนกันต่อจ้าน้องมิง
เดี๋ยวนี้จะพาไปเจดีย์มิงกุลครับซึ่งเป็นเจดีย์ขนาดใหญ่นะครับที่เป็นซากเจดีย์ที่สร้างไม่เสร็จครับและที่สำคัญเลยเนี่ยคือระฆังที่กว้างถึง 10 เมตรด้วยกัน
10 เมตร
ชาวบ้านเขาเรียกว่าระฆังมิงกุลเช่นกันครับ
เสร็จแล้วหนุ่มนิวก็พาไปชมความสวยสง่างามของเจดีย์ชินพิวมิน ที่ได้รับสมญานามว่าเป็นทัชมาฮาลแห่งลุ่มน้ำอิระวดีกันต่อค่ะ ก่อนจะมุ่งหน้าไปชมพระราชวังมันดาเลย์ราชธานีสุดท้ายของราชวงศ์พม่าค่ะ
พระราชวังที่เราเห็นกันในวันนี้นะครับคือพระราชวังจำลองเท่านั้นนะครับซึ่งจำลองมาจากของจริงซึ่งของจริงเนี่ยเป็นไม้สักทั้งหมดเลยนะครับ
โหสวยงามมากๆเลยนะคะนิว
ใช่แล้วครับสวยงามจริงครับ
ใช่แล้วค่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และศิลปวัฒนธรรมเนี่ย ลองมาเที่ยวมันดาเลย์ดูสิคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องนิวด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณสายการบินแอร์เอเชียค่ะ ที่ชวนดาวกระจายมาเที่ยวในครั้งนี้ ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ปิดท้ายช่วงเด็ดที่ทุกคนรอกดไลค์ให้อลาเล่นขำๆสเก็ตดาว
สะเก็ดดาววันนี้ไปดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับหนุ่มเวียร์ ถึงได้ไปยืนหลบอยู่หลังสาวแตงโมในขณะที่ให้สัมภาษณ์
พี่อายอะไรเปล่าทำไมพี่ต้องหลบหลังหนู พี่อายอะไรเปล่าทำไมพี่ต้องหลบหลังหนูด้วย พี่กล้องพี่กำลังโค้งตามมา พี่บอกหนูสิ หนูจะได้กางปิดไว้ให้ หนูจะได้กางปิดไว้ให้ เออ พี่ก็ถอยหลังถอยหลังหนูก็ไม่รู้จะทำยังไง
สงสัยว่าจะเขินจัด หนุ่มเวียร์เลยลืมชื่อละครซึ่งงั้น
เรื่องอะไรนะ เรื่องนี้ เรื่องอะไรนะ เรื่องนี้
นักสู้มหากาฬค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเสื้อผ้าและเครื่องประดับจาก Love Bird Miss Pretty และ Sugar Head แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
โพลีพลัสจัดให้